สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะ มื้อนี้อ้อมๆนะคะกับสิภาพ ทุกๆคนนะคะมาเมืองพริกนะคะที่อ้อมปลูกไว้บริเวณบ้าน ทุกซอกทุกมุมนอกบ้านนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นบันไดขึ้นบ้านอ้อมนั่นเองเนาะขึ้นมาฮอดนี้ก็สิเป็นประตูเข้าบ้านเลยเนาะค่ะเนาะ อ้อมก็ปลูกพริกของไทยเฮาไว้นะคะเป็น ตามขั้นบันไดเลยนะตอนนี้ก็กำลังออกหมากออกหน่วยเนาะค่ะเนาะแต่ว่า สิ่งที่อ้อมอยากให้ทุกคนมาเมืองมื้อนี้บ่แม่นพริกไทยจ้ะบ่แม่นพริก ของไทยเฮา เป็นพริกชนิดหนึ่งนะคะที่อยู่ด้านล่าง นี่ล่ะไป เฮาย่างลงไปเมืองพร้อมกันเลยจ้า ค่อยๆย่าง บ่แม่นหยังดอกยันอันพี่ๆน้องๆเวียนหัว ค่อยๆย่าง <laughs> ชมพริกไปน้ำก็ได้ นะคะนี่คือสิ่งที่อ้อมจะพาทุกคนมาดู ก็คือพริกนะคะพริกอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะเพิ่นก็ จะออกเป็นเครือๆน้ำเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่คะ สีแดงๆ กำลังแดงแล้วจ้ะ นี่เห็นชัดๆไหมเอ่ย อันนี้อ้อมเอิญพริกระฆังนะคะ หน่วยคือระฆังเนี่ยจ้ะ หน่วยคือระฆังระฆังคือ หรือบางคนจะเอิ้นพริกดอกไม้เนาะ เพราะว่าหน้าตาก็คล้ายๆดอกไม้สามารถกินได้นะคะสามารถกินได้ เผ็ดอยู่ได้จ้ะ คล้ายๆกับพริกเนื้อของเขาคล้ายๆกับพริกหยวกนะคะ จะออกแข็งๆแน่เนาะ กรอบๆเผ็ดแน่จักหน่อยอยู่จ้ะเนาะแต่บ่ถึงกับเผ็ดแบบซีดซาดนะ นี่ค่ะกำลังเป็นหมากหน่อยๆเนาะ กำลังตะเอตะแอะก็มีนะจ๊ะ นะคะ อันนี้ปลูกไว้หลายปีแล้วจ้ะคือแบบว่าเขา ทนหิมะเด้จ้ะทนทนหิมะอยู่จ้ะ อ้อมก็สิเอาไว้มองนี้เลยค่ะตรงนี้ละ ด้านด้านล่างของบันได ของอ้อมนะคะเดี๋ยวแพนขึ้นไปเบื้องข้างบนนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นสามมาเนี่ย เนี่ยค่ะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นสามเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ มีหม่องบังหิมะแน่จักหน่อยนะคะ นี่จ้ะ อ่ะเมียวเมียว เมียว เมียวเมียว แมวหน่อยมานั่งมึง แม่หน่อยบ่เคยเห็นคนถ่ายคลิปโอ้ยเกือบขาด เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อ่ะนี่จ้ะ อันนี้หน่วยกำลังเขียวอยู่นะคะเนาะเขียวเขียวอยู่ นี่ก็แดงแล้วโอ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง เห็นชัดป่ะจ้านี่อ้อมแสบตาแม้มันแดด อ้อมแนมบ่ค่อยชัดปานใด บ่ชัดจังใดขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อพุ่นนะคะ งามอยู่จ้า งามแล้วก็แซ่บนำนะจ๊ะ อู้ อันนี้สีเขียว เป็นพวงสีเขียวสวยงามอร่ามตา นี่จ้ะ สีเขียว สวยงามสวยงาม สีแดง อ้อมเคยเอาไปกินอยู่แล้วจ้ะไปกินดิบหรือเอาไปผัดนี่อ้อมก็เคยเนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขออำลาผ้าจากกันด้วยคลิป พริกระฆังละกันเนาะขอให้ทุกคนมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกเมนทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมๆสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า